ตอนนี้ SAITAME สามารถสมัครสมาชิกแบบรายเดือนได้แล้วนะ เริ่มต้นเพียง แปดสิบ บาทสำหรับผู้สนับสนุนขั้นเริ่มต้น สามร้อย บาทสำหรับผู้สนับสนุนระดับกลาง และ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทสำหรับผู้สนับสนุนทุนหนา เพื่อรับสัญลักษณ์ผู้ติดตามสุดเท่และสติกเกอร์สุดพิเศษ และนอกจากนี้ก็ยังจะเป็นการช่วยสนับสนุนเราเพื่อเป็นท่อน้ำเลี้ยงในการทำคลิปดีๆต่อไปอีกด้วย หรือจะสนับสนุนเราผ่านทาง Super Thanks ที่อยู่ใต้คลิปที่ท่านถูกใจก็ได้นะ และสำหรับใครที่อยากติดต่อเป็นสปอนเซอร์ก็สามารถติดต่อพูดคุยกับเราผ่านแชท Facebook Fanpage SAITAME ได้เลยครับ ยินดีให้บริการเสมอ และสำหรับใครที่ชื่นชอบในการเล่นเกมของผม ก็สามารถคลิกที่ playlist หน้าช่อง YouTube และเลือกโปรเจกต์ที่คุณสนใจอยากดูได้เลย มีโปรเจกต์ใหม่ๆอัปเดตตลอดแน่นอนที่ช่อง SAITAME เอาละครับผมสวัสดีครับกลับมาพบกับ Story of Season กันอีกครั้งผมในวันที่ ยี่สิบหก ของฤดูอ่าใบไม้ผลิปีที่หนึ่งนะครับผมมาเรามาลุยกันต่อหลังจากที่ part ที่แล้วเราตัด part ไป น่าจะเทศกาล แข่งม้าป่ะที่วันที่แล้ว ใช่ปะอ๋อไม่ใช่แข่งทำอาหารนะครับโอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อให้หมดเดือนนี้กันเลยนะครับ เอาเป็นขึ้นเดือนใหม่แล้วกันเนาะ โอเคป่ะลุยกัน ช่วงนี้ก็จะไม่มีเทศกาลอะไรเป็นพิเศษนะครับ แต่ถ้ามีเหตุการณ์อะไรเราก็จะตัดมาให้ดูเหมือนเดิมอ่าแตงกวาโตนะครับ อ้าวหัวใจกลายเป็นสีเขียวแล้วครับ ดูเหมือนว่าอากาศจะเริ่มเย็นแล้วนะดังนั้นได้โปรดอ่ามันมั่นใจว่าเตรียมแผนในการรับมือไว้ที่จะเป็นไว้แล้วนะอ่า เธอรู้จักคุณยายของฉันใช่ไหมอ่านี่คือที่ฉันมาทำงานที่นี่เพราะว่าอยากจะค้นหาวิธีรักษาคุณยายนะอ่านี่คือเราเริ่มได้รู้แบบเรื่องส่วนตัวมากขึ้นนะครับตอนนี้หัวใจเป็นสีเขียวแล้วแม่ถือว่าขึ้นเร็วใช้ได้เหมือนกันนะครับ จัดว่าแจ่ม พยาบาลน่าจะเป็นเป้าหมายหลักของเราละเดี๋ยวน้องแว่นอีกคนหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอดู อ้าวได้สูตรทำแซนด์วิชจากคุณยายครับ นี่เป็นไงล่ะ แจ่มแมวมากโอเคเอาของมาให้คนอื่นก็มีสิทธิ์ที่ได้สูตรทำอาหารด้วยนะครับ แนะนำให้พยายามเอาของมาให้ทุกคนไว้เผื่อได้สูตรทำอาหาร อ้าวมีเหตุการณ์เกิดขึ้นครับอรุณสวัสดิ์ฉันไม่แปลกใจเลยที่ชาวไร่จะตื่นตั้งแต่เช้าอะนะ อืมรู้อะไรไหมที่ฉันมาที่นี่ก็เพราะว่าฉันมีอะไรอยากจะถามเธอน่ะไซตา หืมมีอะไรกันเหรอ เธอรู้ว่าครอบครัวของฉันเนี่ยมีปศุสัตว์สำหรับ ขายอยู่ที่ร้านด้วยใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นฉันก็เลยสงสัยว่าเธอพอจะมีวิธีดูแลปศุสัตว์ยังไงบ้างเปรียบเทียบกับวิธีของเราเนี่ย แล้วถ้าฉันอยากจะขอดูสักหน่อย เธอพอจะช่วยพาฉัน ไปดูวิธีการดูแลสัตว์ของเธอหน่อยได้ไหม โทษทีตอนนี้ยุ่งมากได้เลยดูเพื่อการเรียนรู้โอเคจัดไปครับแน่นอนดูดิ อ้าวจริงนะ ฉันอยากรู้จะแย่แล้วเนี่ยไอ้ฉันรู้อยู่แล้วเนี่ยว่าเธอจะต้องตอบตกลงไซตา ถ้างั้นช่วยพาฉันไปดูรอบๆฟาร์มทีนะ จัดไปครับ พาทัวร์ โอ้ตรงนี้คือที่เจ้าไว้เลี้ยงวัวกับแกะของเธอสินะอ่าฮะโอเคเข้าใจละ พาเที่ยวพาเที่ยว แล้วตรงนี้ก็คือยุ้งฉางที่เธอเอาไว้ให้อาหารสัตว์สินะ อืมมีเรื่องสำคัญเยอะแยะมากเลยในฟาร์มเต็มไปหมดแล้วนะเนี่ย หัวใจเป็นสีม่วงแล้วนะครับปปุริ นี่ที่เลี้ยงไก่ งั้นตรงนี้ก็คือเล้าไก่ที่เธอเอาไว้เลี้ยงไก่ใช่ไหม โอ้ เป็นเล้าไก่ที่ดูแปลกตาดีจัง แล้วมันก็ถูกสร้างขึ้นมาอย่างดีเลย ข้างในเนี่ยกว้างมากด้วยนะ ใช่แล้วละ มันจะต้องมีงานที่ต้องทำเยอะแยะมากเลย เพื่อดูแลฟาร์มใหญ่ๆแบบนี้ใช่ไหมด้วยตัวคนเดียวน่ะ ฉันคงทำแบบเธอไม่ได้แน่เลย เธอต้องมีทั้งพลังกายแล้วก็วินัยในการทำงานมากเกินกว่าที่ฉันจะจินตนาการได้แน่เลย ฉันประทับใจจริงๆเลยละ น่าแปลกดีนะ ตอนนี้มันทำให้ฉันอยากรู้จักเธอมากขึ้นไปอีกละสายตา เย็ดเค น้องคนนี้ก็ชอบเราอ่ะ กลายเป็นหนุ่มฮอตขึ้นมา ขอบคุณนะที่พาฉันดูรอบๆฟาร์มวันนี้นะสายตา มันสนุกมากจริงและฉันก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะเลย ตอนนี้ก็นานมากแล้วนะ ฉันคงต้องขอตัวกลับบ้านแล้วล่ะ บ๊ายบาย โอเค แม่สาวมาเที่ยวถึงบ้าน ล่อไปบ่ายโมงเลยครับ แม่กินเวลาไปทั้งวันนะครับ แต่ว่าเราก็ได้อยู่กับสาวน้อยแล้วก็มีเหตุการณ์ให้เราดูนะครับ แม่ไม่ธรรมดาจริงสายตาคนนี้ โอเค เดี๋ยวเราช่วยมันเก็บผักก่อนนะครับ โอ้โห เก็บจนมืดค่ำเลยนะครับ แม่แต่ก็เก็บหมดละ ผมต้องไปเก็บของป่าเก็บอะไรด้วยนะ ก็เลยเสียเวลานิดนึง แต่ก็ถือว่าเก็บได้ครบแล้วครับ จัดว่าแจ่ม อ้าว ลูกเจี๊ยบเกิดครับผม เรียบร้อยครับ ตัวใหม่ ตัวใหม่นี่ผมขอตั้งชื่อว่าเอาเป็นไก่ ไก่สองก่อนละกัน เฮ้ย ไก่สามแล้วปะน่าจะไก่สามแล้วนะ ไก่สาม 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 เจนสามแล้ว คิดว่า ใช่ไหมวะ เดี๋ยวผมต้องดูก่อนนะ ไก่ตอนนี้ อ่า ถูกต้องครับ ไก่เจนสามครับ เดี๋ยวเราต้องเลี้ยงต่อเพิ่มไปอีก เพื่อให้มันเป็นไก่เจนสี่ โอเค แจ่มแมวถือว่าดีนะครับ เดือนหน้าเราต้องมีชนไก่วันที่เท่าไหร่วะเนี่ย ชนไก่ในวันที่เจ็ดป่ะ อ่าชนไก่วันที่เจ็ด ตอนนี้ไก่เราสูงสุดกี่หัวใจวะ ดูอีกทีหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า เดี๋ยวเรารอคลอดอีกเจนหนึ่งเราน่าจะเอาเจนนั้นแหละไปชนไก่นะครับ ถ้ามีหัวใจแปดดวงได้ ผมว่าน่าจะได้ไข่ทองคำมาใช้ จัดว่าแจ่มแน่นอน อ้าว ได้เบอร์รี่จากกระปะมาครับ นี่โยนครบละ ได้เบอร์รี่กระปะมาครับ เยี่ยม ทีนี้แรงเราก็จะหายเหนื่อย เอ้ย ไม่ใช่หายเหนื่อยดิ เหนื่อยยากขึ้น อ่า ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคเลยนะผมว่า เอาละครับ เดี๋ยวผมจะมาซื้อที่ผสมพันธุ์วัวนะครับ ผมหนึ่งอันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยววัวเราน่าจะท้องได้ละ ผมจะทำการทำให้วัวท้องนะผม เพื่อที่จะได้เอาวัวเจนใหม่ๆเข้ามาแทน วัวเจนเดิมนะครับ อ้าว มาเจอเหตุการณ์ลันนะผม ลันละลา เจ้าดอกไม้ตอนนี้เธออยู่ที่ไหนนะ ถ้า อ่า ถ้าใจเธอให้ใครแล้ว ฉันจะอยู่อย่างไรละลา อ๋อ มันกำลังร้องเพลงอยู่นะครับ เอาละครับแล้วเราก็ขึ้นมาพอดี หืม ใครร้องเพลงอยู่นะ เฮ้ยเจ้าแมวเหมียว เดินเตะแมวเรียบร้อย อ่าร้องเพลงอยู่รันร้องเพลงอยู่หืม เปิดเข้าไปแม่งเลย ฟังสาวร้องเพลง หืม เฮ้ยใครน่ะ เอ้ยเธอเองเหรอไซตาเธอน่าจะพูดอะไรสักหน่อยนะ หืม โอ้ยเธอไม่ต้องขอโทษหรอกฉันไม่ได้โกรธอะไรหรอกนะ ฉันคิดว่าที่นี่ไม่มีใครอยู่เพราะว่า เพราะงั้นตอนที่ได้ยินเสียงประตูเปิดฉันก็เลยคิดว่าโจรน่ะเธอทำให้ฉันตกใจนิดหน่อยนะ โทษทีนะสาวน้อยเธอได้ยินฉันร้องเพลงก็เลยสงสัยว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่กันเหรอ ฮ่าฮ่าเธอได้ยินเหรอเนี่ยน่าอายจังเลยแฮะ ฉันกำลังทำความสะอาดห้องอยู่น่ะ ฉันชอบทำความสะอาดแล้วก็มีความสุขที่ได้ทำมันนะก็เลยเผลอร้องเพลงออกมานะสิ พอได้เห็นห้องที่สะอาดสะอ้านแล้วมันก็เหมือนกับว่าฉันได้ทำความสะอาดหัวใจไปด้วยเลยนะ แล้วเธอชอบทำความสะอาดหรือเปล่าไซตา ฉันชอบทำความสะอาดมากจนเข้าขั้นป่วยเลยล่ะ ความสกปรกมันคือสหายของฉันเองเฮ้ยเราต้องชอบรักความสะอาดดิ อืม ว้าว หัวใจสีม่วงเลยครับ ฉันว่าแล้วเชียวว่าเธอจะต้องเป็นคนเจ้าระเบียบพวกเรานี่เหมือนจะเหมือนจะแบบว่าเหมือนกันเปียบเลยเนาะ พ่อของฉันเกลียดการทำความสะอาดฉันก็เลยต้องทำความสะอาดในโรงแรมทั้งหมดน่ะ ทั้งห้องพักแขกแล้วก็ห้องตัวเองด้วย ฉันสนุกกับมันนะ ก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรนี่นะแต่ฉันก็หวังว่าอย่างน้อยพ่อก็จะเก็บของของตัวเองบ้างไม่ใช่เด็กๆซะหน่อยนี่นะ <laughs> บ่นบ่นอุ้ยเหมือนฉันจะเพ้อเจ้อไปหน่อยนะ งั้นฉันจะกลับไปทำความสะอาดก่อนดีกว่าพื้นพวกนี้ปล่อยไว้เฉยๆน่ะมันคงไม่กลับมาสะอาดใช่ไหมล่ะอ่าโอเค นอกจากนั้นนะก็ต้องเช็ดโต๊ะแล้วก็เอาขยะไปทิ้งต้องทำให้เป็นอ่าแบบทำให้เป็นเรื่องปกติเป็นประจำนะรู้หรือเปล่า อ่า โอเคเหตุการณ์ของรันนะครับแม่แวะเข้ามาหารันเฉยๆเจอเหตุการณ์เฉย อ้าวมาคุยกับพ่อรันก็ได้สูตรอาหารเฉยเลย อ้าวนี่ไง ชีสฟองดูนะครับ โอเคเอาของมาให้แต่ละตัวละครก็จะได้สูตรอาหารไปนะครับ อ้าวมาเจอเหตุการณ์เอ้าเป็นของหมอว่ะนึกว่าของเอลลี่ปะโถเอ้ย ไซตานายมาได้จังหวะพอดีเลยนะ หืม มียาตัวใหม่ที่เพิ่งจะมาถึงวันนี้เลยเนี่ย ยาอะไรวะเนี่ย ไปละบายโอ้ยอยากลองแล้วมามาลองหน่อยแล้วกันโอ้ยหมอหัวใจม่วงเฉยโอ้ผมรู้อยู่แล้วคุณจะต้องสนใจนะ ผมขอเวลาสักครู่แล้วกันผมจะไปเอามันมาให้ อ้าวหัวใจหมอม่วงเฉยเลยอะไรครับเนี่ย เอายาที่เอเล่มา ไหนดูซิ ยามันคือยาอะไรกินแล้วจะแบบแข็งแรงขึ้นไหม เหมือนครั้งที่แล้วนะยานี่จะช่วยฟื้นฟูพลังกายแล้วก็ความเหนื่อยล้าในเวลาเดียวกันแต่ก็ แต่มันดีกว่าเดิมเป็นสองเท่า เอาล่ะไซตากระดกรวดเดียวเลยนะ เอาวะกูต้องแดกแล้วใช่ไหม เออแต่ผมต้องขอเตือนคุณไว้ก่อนนะรสชาติมันแย่เหมือนครั้งที่แล้วเลย ยังไงก็ตามผมเชื่อว่าคุณจะเข้าใจถึงประโยชน์ของยานี่ดี จัดไป ผมชื่นชมคุณจริงๆนะเอาล่ะดื่มเข้าไปเลยถ้าคุณพร้อมแล้วนะ เอือกเอือก เป็นไงรู้สึกไงบ้าง <laughs> โอ้เป็นลม แข็งใจไว้ก่อนนะไซตา เอลลี่มานี่หน่อยเร็ว คุณหมอ โอ้ยวันนี้ผมต้องขอโทษจากใจเลยนะ ในฐานะหมอเนี่ยผมไม่ควรจะไปบังคับให้คุณเสี่ยงอันตรายแบบนี้ ไม่เป็นไรหรอก ดูเหมือนว่ายาคงจะแรงเกินไป แต่ตอนที่ผมดื่มมันเข้าไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ขอโทษจริงๆนะที่ทำให้เลยเถิดไปแบบนี้นะ ไม่เป็นไรหมอ ดูเหมือนว่าตอนนี้คุณจะดีขึ้นแล้วนะ อ่าและที่สำคัญเหมือนจะไม่ส่งผลอ่าผลกระทบระยะยาวนะ แต่คุณหมอต่อจากนี้ไปได้โปรดอย่าประมาทแทนที่จะทดสอบตัวยาตัวใหม่กับคนไข้นะ นั่นสินะผมขอโทษด้วยผมพลอยจะทำให้เธอลำบากไปด้วยเลยนะเอลลี่ เรื่องวันนี้ผมต้องขอโทษด้วยนะสายตาขอโทษกี่ครั้งก็คงไม่พอ ผมใช้ประโยชน์จากความตั้งใจของคุณที่อยากจะช่วยเหลือในการค้นคว้าการแพทย์ของผมสำหรับเรื่องนั้นนะผมต้องขอโทษจริงๆขอให้เรื่องนี้ไม่ทำให้เราขุ่นเคืองใจกันนะหวังว่าเราจะได้พบคุณอีกล่ะ ดูแลตัวเองด้วยนะไซตา โอเค อย่าหักโหมจนเกินไปล่ะเข้าใจไหม ถ้าเธอรู้สึกไม่สบายก็ต้องรีบมาหาพวกเราทันทีนะโอเคจัดไปครับแม่มีสองคนเป็นห่วงเราทั้งชายและหญิงเรานี่มันหล่อจริงๆ อ้าวกลับมาอีกรอบก็เจอเหตุการณ์อีกครับ คราวนี้ของเอลลี่ละ สวัสดีไซตาตั้งใจทำงานที่ฟาร์มดีหรือเปล่า อ่า ดีใจที่ได้ยินแบบนั้นนะ โอ้จริงด้วยสิคุณหมอบอกว่ามีบางอย่างอยากจะมอบให้เธอน่ะ อะไรนะ ความสะเทือนใจในอดีตกำลังถาโถมเข้ามา อะไรนะดีกว่า คืออะไรงั้นเหรอ ไม่มีอะไรต้องกังวลหรอกครั้งนี้ไม่มีอะไรมากขนาดฉันยังอยากได้เลย อะไรล่ะ ยังไงก็ตามเข้าไปพบคุณหมอเถอะอ้าวเหตุการณ์หมอนี่หว่านี่ว่าเหตุการณ์เอลลี่ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เหตุการณ์หมอสองเหตุการณ์ติดไงไซตาผมกำลังคอยคุณอยู่เลย วันนี้ผมจะมอบของบางอย่างให้คุณเก็บเอาไว้นะ จนถึงตอนนี้อ่ะผมใช้ความพยายามทั้งหมดเพื่อการวิจัยยาใหม่ในระหว่างที่ตรวจคนไข้ไปด้วย และเมื่อเร็วๆนี้ผมก็ได้วิจัยสิ่งนี้ขึ้นมา มันก็ไม่เชิงว่าจะเป็นการจัดการรักษาทางการแพทย์ซะทีเดียวหรอกนะ แต่ก็ได้รับความนิยมจากคนในเมืองบ้างแล้วล่ะ เพราะอย่างนั้นผมก็เลยอยากจะให้ชาวเมืองมิเนอรัลรู้จักกับมัน พอไปถึงจุดนั้นผมก็ต้องการที่จะหาคนลองเอามันไปใช้อะนะ และเนื่องจากคุณทำงานหนักอยู่ทุกวันผมเลยคิดว่าผมอยากจะขอร้องคุณกับเรื่องนี้หน่อยนะ อะไรอีกล่ะ อ๋อ เป็นของที่มันให้เรามันเรียกว่าการบำบัดอ่าบำบัดด้วยไอออนประจุลบ และเหมือนจะเปิดใช้งานแล้วนะ มันจะ ให้ผลในด้านการผ่อนคลายนะ เมื่อคนคนนั้นได้รับไอออนประจุลบสภาวะจิตใจก็จะสงบและทำให้เกิดความผ่อนคลายได้ง่ายกว่าเดิม ยกตัวอย่างเช่นตอนที่คุณเดินผ่านป่าคุณก็จะรู้สึกสดชื่นถูกต้องไหมล่ะ ก็เพราะว่านั่นน่ะเป็นบริเวณผืนป่าที่มีไอออนประจุลบอยู่มาก อ๋อผมดีใจนะที่คุณชอบน่ะ อย่างที่เขาพูดแล้วนะว่าจิตใจเนี่ยมันอยู่เหนือร่างกาย มันแสดงให้เห็นว่าหัวใจและร่างกายเนี่ยเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้งแค่ไหน ผมเริ่มคิดว่าเส้นทางที่เหมาะสมที่สุด สู่การมีสุขภาพที่ดีเนี่ยก็คือการมองโลกในแง่ดีแล้วก็เครียดให้น้อยลงนะ แน่นอน ยังไงก็แล้วเนี่ยยังมีคนที่คนอย่างลิเลียที่เกิดมาพร้อมกับความเจ็บป่วยอยู่ ผมวางแผนที่จะทำการวิจัยต่อไปเพื่อคนป่วยเช่นเธอนะ เยี่ยมไปเลย หึ คุณประทับใจที่ผมเป็นห่วงคนไข้ของผมอย่างลึกซึ้งอย่างนั้นเหรอ ไม่หรอกผมก็แค่ทำสิ่งที่หมอที่ดีควรทำน่ะเป็นเป็นหน้าที่ของผม แต่ยังไงก็ตาม พอพอดีคุณพูดแบบนั้นแล้ว ผมก็อายุขนาดนี้แล้วนะ ก็เลยไม่ค่อยได้ยินคำชมตรงๆจากใครแบบนั้นเท่าไหร่นะ มันก็เลยทำให้ผมเขินนิดๆพอคุณพูดออกมาตรงๆแบบนั้นนะนะขอบคุณนะ สวีทกับหมอเฉยเลยกู งั้นเราทั้งคู่มาทำตามเป้าหมายของพวกเรากันเถอะ บอกด้วยนะว่าการบำบัดเนี่ยมันได้ผลยังไง โอเคเราได้ไอเทมมาใหม่ครับเดี๋ยวเราไปวางในบ้านได้อยู่อันนี้น่าจะดีอยู่ เอาเกิดเหตุการณ์ละอืมคุณหมอ ฉันไม่ค่อยเข้าใจตรงนี้เท่าไหร่อ่ะ อืมตรงไหนล่ะ อ่าใช่นั่นแหละก็แบบนั้นไง เอาเหตุการณ์สองคนนี้เฉยเข้าใจแล้วล่ะคุณหมอนี่เก่งมากเลยนะ ถ้าเกิดเรื่องไหนที่เธอไม่เข้าใจแล้วก็ถามมาได้เลยนะไม่ต้องเกรงใจล่ะ ได้เลยค่ะขอบคุณ นี่เราเข้ามาแทรกว่ะ สวัสดีไซตา สวัสดีไซตาเหตุการณ์ใครวะเนี่ย หึเธอสงสัยว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่งั้นเหรอ ฉันกำลังศึกษาตำราแพทย์น่ะฉันอยากจะหาวิธีที่จะทำให้ขาของยายดีขึ้น เธอต้องทำได้แน่ลองไปคลินิกอื่นไหมโอ้โหต้องทำได้อยู่แล้ว ขอบคุณที่ให้กำลังใจฉันนะฉันจะทำให้ดีที่สุดละ เธอช่างมีคุณธรรมประจำใจในอาชีพที่ดีมากเลยนะฉันมั่นใจเลยว่าเธอจะต้องสามารถช่วยคุณยายของเธอได้แน่ ขอบคุณค่ะ เอาสองคนนี้สวีทกันหรือว่าเป็นยังไงกันแน่เนี่ย ผมเชื่อในตัวเอลลี่แล้วก็มั่นใจว่าเธอจะต้องทำตามเป้าหมายได้แน่นอน ฉันขอให้คำมั่นเลยว่าฉันจะต้องหาทางรักษาคุณยายให้ได้อ่าเหตุการณ์รัวๆเลยว่ะ เอาละเดี๋ยวเรามาลองทำให้วัวท้องกันดูนะครับน่าจะทำได้แล้วนะเดี๋ยวลองดิ อ่าโอเคท้องได้แล้วครับเยี่ยม ผมจะยังไม่เก็บนมเก็บอะไรเลยนะผมจะให้ท้องไปก่อน ให้มันโตไปเรื่อยๆ โอเคถ้าท้องแล้วต้องย้ายอาหารมาให้ตรงนี้แทนนะครับอันนี้เป็นอาหารของวัวที่ท้องนะผมถ้าให้ตรงนี้เหมือนมันจะไม่ได้กินนะครับประมาณนี้โอเค เอาละเข้าสู่วันที่ยี่สิบเก้านะครับ เดี๋ยวเล่นพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็ค่อยตัด part แล้วกันเนาะให้มันจบเดือนนี้พอดี เดี๋ยวเดือน part หน้าเราจะได้ขึ้นเดือนใหม่กัน วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ยังไม่น่าจะมีอะไรป่ะลุย มา เดี๋ยวเรามาดูบ้านช่างไม้ครับ ผมอยากอัปเกรดไอ้เล้าไก่ละ เล้าไก่ใช้เงินห้าพันนะผม กับไม้อีกสามร้อยกว่า โอ้โหเยอะเลยอะไม้สามร้อยห้าสิบ ผมต้องซื้อไม้อีกประมาณสองร้อยห้าสิบ ซึ่งเป็นเงินเยอะแน่เลยว่ะสองร้อยห้าสิบ เดี๋ยวผมขอลองดูดิ ถ้าซื้อไม้สองร้อยห้าสิบ สองร้อยโอ้โหเงินแทบจะไม่เหลือเลยอะผมว่าสะสมไม้ไปก่อนดีกว่า ตอนนี้ยอมไปก่อน ทำอะไรไม่ได้ครับ แพงไป เดี๋ยวเราต้องเริ่มสะสมไม้ให้มากกว่านี้ครับ ไม่งั้นเราจะหมดเงินเยอะมาก โอ้ย โทษทีนะที่มาตั้งแต่เช้านะไซตา พรุ่งนี้เราจะมีเทศกาลแข่งคาบจานล่อนนะ เพราะงั้นฉันก็เลยมาชวนนายแล้วก็สัตว์เลี้ยงของนายน่ะ อยากเข้าร่วมงานนี้ไหมล่ะ อ้าว นายไม่มีสัตว์เลี้ยงสักตัวกันเหรอ แย่เลยนะ ฉันเกรงว่านายคงจะเข้าร่วมการแข่งไม่ได้ แต่ที่ไงถึงจะเข้าไม่ได้เนี่ยก็มาแวะมาดูได้นะ ถ้านายว่างเนี่ย เทศกาลคาบจานล่อนจะจัดขึ้นที่ชายหาดพรุ่งนี้ สิบโมง หวังว่าจะได้เจอนายที่นั่นล่ะ โอเคครับ ปีนี้เราก็ยังไม่ได้เล่นจานล่อนนะครับ ต้องไว้ปีหน้าก่อนละกัน ปีนี้ยอมไปก่อน อ่อยให้ อ่อยให้ ยอมให้มันไปก่อน อ้าว แมรี่ หัวใจกลายเป็นสีฟ้าแล้วครับ ป้าป๋าจะพาฉันกับมาม่ามาที่ภูเขาแม้แต่ในฤดูหนาวนะ ฉันประทับใจมากที่อย่างน้อยเขาก็สามารถดำดิ่งแล้วก็หาแรงบันดาลใจให้ตัวเองได้ตอนที่หิมะตกนะ โอเค อันนี้คือเราเป็นประโยคใหม่นะครับ เหมือนเราสนิทกันมากขึ้นละ เราสนิทแม้กระทั่งกับคุณแม่เขานะครับ เดี๋ยวเราจะได้เรียนทำอาหารกับคุณแม่เขาด้วย นี่คุณพ่อไม่ค่อยได้คุยเท่าไหร่ แต่ก็ชวนคุยไว้หน่อย ถือว่าไม่เสียหายนะครับ หัวใจตอนนี้ก็สีฟ้าหนึ่งคน สีเขียวหนึ่งคน สีม่วงอีกหลายคนเลยครับ อ้าว เกิดเหตุการณ์รันอีกคนนึงครับ เยี่ยมเลยวันนี้หืมเป็นไรไปนะรัน ทำไมดูเหมือนเดินไม่ค่อยถนัดล่ะ เออหนูเป็นแบบนั้นเหรอ หนูว่าพ่อคิดไปเองหรือเปล่า หนูก็ปกติดีนะ อย่ามาโกหกพ่อนะ หน้าลูกศิษย์เป็นไก่ต้มเลยนะ หนูบอกแล้วไงว่าไม่เป็นไรอ่ะ โอ๊ย เหมือนปวดท้องนะครับ เป็นไรไปน่ะรัน หนูปวดท้องน่ะ ชิบหายละ พ่อรีบวิ่งมาอย่างไวหืมเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น อ่า เรามาพอดี เป็นไรหรือเปล่า ไซตา ช่วยทีสิ รันเขา โอ้ย ปวดท้อง ปวดท้องจังเลย เฮ้ย อดทนไว้นะรัน เราจะทำยังไงกันดีแล้วเนี่ย เร็วเข้าไปที่คลินิกกันเถอะ ฉันไม่รู้ได้ไงก็ต้องไปคลินิกดีครับ มา ได้ไปที่คลินิกกัน เราจะต้องพาเธอไปที่คลินิกเดี๋ยวนี้เลย ช่วยฉันทีนะไซตา ได้ดิครับ มาแล้วครับ ถึงคลินิกละ โอ้ย รันจะไม่เป็นไรใช่ไหมเนี่ย จะไม่เป็นโรคร้ายแรงอะไรใช่หรือเปล่านะ มาละ หมอมาละ รันลูกเป็นอะไรหรือเปล่าน่ะ หนูหายแล้วหลังจากที่คุณหมอดูอาการให้ ท้องของหนูปวดมันไปมันก็หายไปแล้วล่ะ คุณหมอรันไม่เป็นไรใช่ไหมเธอไม่ได้ป่วยอะไรใช่หรือเปล่า ครับผมไม่เป็นไรเธอน่าจะกินเยอะไปหน่อยแค่นั้นเองแหละครับ ฮะ ช่วยบอกที รันแค่กินเยอะไปงั้นเหรอ ลูกกินอะไรมาน่ะฮะ เออคือว่า ผัดผักข้าวห่อไข่แพนเค้กญี่ปุ่นแล้วก็อุด้งเทมปุระตามด้วยชีสเค้กแล้วก็พายแอปเปิลนะคะ เค้กไอศกรีมแล้วก็พุดดิ้งฟักทองอีกเป็นของปิดท้ายละมั้ง <laughs> กินอะไรขนาดนั้นวะ ฉันเลี้ยงลูกสาวมาให้ซื่อบื้อแบบนี้ได้ไงกันนะฮะ ก็แน่สิจะปวดจะไม่ปวดท้องได้ไงเล่นกินไปตั้งขนาดนั้น อะไรกันเล่าไม่ใช่ความผิดหนูสักหน่อยก็มันดูว่าน่าอร่อยนี่นะ ทะเลาะกันเฉย น่าน่าใจเย็นก่อนทั้งสองคน เธอก็หายป่วยแล้วด้วยนั่นถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้แล้วล่ะครับ อืมฉันก็คิดแบบนั้นนะนะแต่ฉันดันทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตไปหมดเลยทั้งๆที่ทั้งหมดมันเป็นเพราะแค่รันกินเยอะเกินไปก็แค่นั้นเอง เฮ้ยฉันไม่รู้จะพูดอะไรดีเลยนะ เห็นไหมว่าเธอทำให้คุณดัลลี่เป็นห่วงแค่ไหนนะรัน คราวหน้าเธอต้องระวังเรื่องการกินมากเกินไปอีกนะ จ้าจ้าได้เลยฉันจะระวังนะ แค่กินเยอะไปเฉย เฮ้ยในที่สุดก็จบเรื่องสักทีนะพ่อฉันบ่นจนหูชาไปหมดแล้วเนี่ย ฉันต้องขอโทษเธอด้วยนะไซตาที่ต้องมาตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะ เนี่ยเรามาถึงห้องนอนเลยว่ะ แล้วก็ขอบใจนะฉันประทับใจมากเลย ที่เธอเป็นห่วงฉันแล้วก็ช่วยพาฉันไปที่คลินิกน่ะ โอ้ฉันเกือบลืมไปเลยแป๊บนึงนะ ให้ของแน่เลย อ่ะ มันพังไปแล้วก็จริงเพราะงั้นฉันก็เลยแบบมันเล่นดนตรีไม่ได้แต่มันก็เป็นสมบัติที่ฉันรักมาก โปรดรับมันไว้ด้วยนะไซตา มันไม่ได้แค่มีความหมายอะไรเบื้องหลังหรอกนะ มันเป็นแค่แบบ วิธีแสดงออกสำหรับคำขอบคุณสำหรับฉันน่ะ โอเคเป็นกล่องดนตรีที่พังแล้วนะครับเล่นไม่ได้แล้ว โอเคดูแลมันด้วยนะโอเคไหม แหมให้ของสำคัญกับเราเลยว่ะ อ้าวสอนวิธีทำอาหารให้เฉยได้วิธีทำคุกกี้ช็อกโกแลตมาเยี่ยมเลยครับขอบคุณป้ามาก เนี่ยต้องพยายามเอาของมาให้คนอื่นนะครับเราจะได้ได้แบบสูตรอาหารใหม่ๆ เวลาทำอาหารบางสูตรมันต้องเป็นทางผ่านนะครับอาจจะต้องทำอาหารอันนี้ก่อนเพื่อให้ได้สูตรอาหารอันใหม่มาอะไรประมาณนี้ฉะนั้นเน้นคุยกับทุกคนให้ได้เยอะๆที่สุดนะผมจะได้สูตรอาหารมาเพิ่มเยอะๆเอาละแล้วเราก็มาเคลียร์สวนกันดีกว่าครับเพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเราจะได้เตรียมปลูกผักอันใหม่เฮ้ยเดี๋ยวผมต้อง ใช้เคียวนะครับเอาเคียวมาก่อน เฮ้ยไม่ใช่ไม่ได้จะเอาผักจะเอาเคียว โอเคมา มาเกี่ยวพวกต้นที่เราไม่ได้ใช้ทิ้งครับ เดี๋ยวเดือนหน้าเราจะได้ปลูกใหม่ได้ เรียกม้ามาคุยกันเพื่อนผมยังไม่ได้คุยกับม้าเลยวันนี้ ม้าอยู่ไหนเนี่ยได้ยินเสียงวิ่ง เดี๋ยวขอตัดพวกนี้เอาให้หมดก่อนนะครับ โอเคเรียบร้อยไหนดูซิม้าอยู่ไหน ม้า อุ้ยม้าอยู่นู่นเลยไกลมากน่าจะติด bug อยู่ ไปเดี๋ยวเราไปขัดม้าแล้วเราก็ จะได้เตรียมเข้านอนแล้วเล่นเดือนหน้ากันครับผมนี่ไง โอเค เรียบร้อยครับ มาผมดูแลสัตว์ครบยังเนี่ยขอเช็คก่อนโอเคนี่เรียบร้อย มาเดี๋ยววันนี้เรานอนแค่นี้เลยแล้วครับเดี๋ยว part หน้าเรามาลุยกันเดือนฤดูร้อนนะผม อ่าเดี๋ยวเอากล่องดนตรีของรันมาวางก่อน นี่โอเคประมาณนี้ แล้วก็เก็บของครับ เดี๋ยวเดือนหน้าจะเป็นดอกไม้เซตใหม่ละ ก็เตรียมเตรียมตัวเก็บได้เลยดอกไม้เซตใหม่ เดี๋ยวผมลืมเอาหน่อไม้ขายแป๊บนึงนะ ขายไปก่อนครับเดือนนี้เราอาจจะยังไม่ได้เก็บอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่เดี๋ยวเดือนหน้าเราน่าจะได้เก็บมากขึ้น อันนี้ขายไปด้วย โอเคประมาณนี้ครับผมโอเคแล้วเดี๋ยว part นี้เราขออนุญาตตัดตรงนี้เลยแล้วกันนะผมค่อนข้างยาวแล้วผมเล่นแบบยาวมากๆโอเคแล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับผมสำหรับ part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย